พิณนี่อยู่ในวงการงานวัดงาน fair มาก็เยอะนะ หลายปีแล้วด้วย ต้องตะลึงกับงานองค์พระปฐมเจดีย์ประจำปี 2568 ที่มียาวถึง 2 พฤศจิกายนนี้ เขามีเครื่องเล่นที่แปลกตา อันนี้เรียกเสียงกรี๊ดลั่นงาน ไม่เคยเห็นเพิ่งเห็นครั้งแรก ชิงช้าสวรรค์ใหญ่น่ะ เคยเห็นแต่คนเยอะขนาดนี้ไม่เคย Music Express ก็ดูสิ เรียกเสียงกรี๊ดจากบรรดาวัยรุ่นน่ะ มีเดินหน้า มีถอยหลัง เขาเรียกว่าเสิร์ฟทุกมิติโอ้โหเห็นแล้วปวดหัวอันนี้ feeling เหมือนปลาหมึกนะ เครื่องเล่นปลาหมึกอะแต่มันก็ไม่ใช่ซะทีเดียวนะ ดูดิ มีการส่งการซ้อมไต่ระดงระดับ ดูดิเดินหน้า แล้วก็ดูถอยหลังเหมือนกัน เป็นงานที่ใหญ่และรวมเครื่องเล่นแปลกๆไว้มากมายอพอลโลนี่เคยเห็นที่วัดลังหมัดแต่ไม่เคยเห็นคนเล่น เฮ้ยดูไปลุ้นไป ดูไปลุ้นไป งานยังมีถึง 12 พฤศจิกายนนะรีบมารีบมา